ครับสวัสดีครับ อยู่กับผมลุงน้อยชาวไร่ครับ วันนี้มาถ่ายรถเข็นมันสวยๆกันครับ สวยๆแรงๆยังอยู่แปลงผู้ใหญ่แปลงเดิมครับวันนี้ว่าจะเอาให้เสร็จ วันนี้ เพิ่มไม้คันครับ เป็น7 คันแล้วนะวันนี้เต็มทีมแต่คันใหญ่ยังไม่ได้มานะ รู้สึกว่าจะมีคันใหญ่คัน160อยู่คัน ตอนนี้ก็เก็บกันเสร็จแล้วกำลังโยนขึ้นเพื่อน เพื่อนอยากดูรถหนักๆเดี๋ยวนี้เดี๋ยวลุงน้อยจัดให้ดูเลย ก็ดูแล้วหลายไร่เลยนะ วันนี้นะ กะจะให้เสร็จอะ ย่ำทางเพื่อน วันนี้ZT มานั่นแหละ มีคันนี้นะมาเพิ่มอ่ะ เห็นมาตัวใหม่120โครงก็จะเป็นกระทิงแดง น่าจะเป็น KS72 เพื่อนหางแดงนะรุ่นเก่า เดี๋ยวเข้าไปเดินรีวิวรถ คันนี้นะคันนี้ยังไม่ได้ลงรีวิวเลย เครื่องยันมา TS 120นะโครงกระทิง น่าจะรุ่นเก่าเพื่อนเก่ากว่า KS72 นะ มันจะเป็นรุ่นของ ลุงน้อยเคยมีรุ่นเนี้ย เป็นเครื่อง95นะของลุงน้อยเคยมี โครงรุ่นเนี้ย นานแล้วนะ มีคูโบต้าเพื่อนจัดที เสียงนิ่มๆเลย เพื่อนๆเอามา คันละแถวก่อนเดี๋ยววนกลับไปเอาทางนู้นอีกนะ ตอนนี้ก็มากันเรื่อยๆยังไม่เยอะเท่าไหร่ เข้านาใหม่เพื่อน
ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ